แฟนดิอาซโพสต์สุดซึ้งคอปวันสัญญาณบอกลา เกราปอนเซ่ แฟนสาวของหลุยส์ ดิอาซ โพสต์ข้อความซึ้งถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลท่ามกลางกระแสข่าวลือเรื่องอนาคตของแนวรุกชาวโคลอมเบียที่ยังไม่แน่นอน หลุยส์ ดิอาซเพิ่งจบฤดูกาลกับผลงานสุดปัง พาหงแดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและเป็นซีซั่นที่เจ้าตัวยิงได้มากที่สุดนับตั้งแต่มาอยู่กับทีม โดยทำไป สิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการ แต่หลังจบฤดูกาลก็เริ่มมีข่าวว่าดิอาซอาจย้ายออกจากทีม โดยมีทั้งบาร์เซโลนาและอัลนาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียที่ตกเป็นข่าวพัวพัน ล่าสุดเกราปอนเซ่ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งมีผู้ติดตามเกือบ หกแสน คน เพื่อขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างสุดซึ้ง โดยมีใจความว่าถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลที่น่าทึ่ง ตั้งแต่วันแรกที่เรามาถึงที่นี่ เราได้สัมผัสถึงความหมายของการเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรนี้จริงๆ เรารู้ว่าสโลแกนของสโมสรคือ You will never walk alone แต่พอได้ฟังพวกคุณร้องมันด้วยความรู้สึกและพลังขนาดนั้น ได้เห็นพวกคุณคอย support กันและกันในทุกช่วงเวลา และมอบความรักแบบไม่มีเงื่อนไข มันยิ่งตอกย้ำว่าที่นี่ไม่มีใครเดินเพียงลำพังจริงๆ แฟนบอลที่นี่ไม่ได้แค่เชียร์นะ แต่รู้สึกไปกับทีมจริงๆ และสิ่งที่พวกคุณทำให้หลุยส์และครอบครัวของเรารู้สึก คือสิ่งที่เราจะเก็บไว้ในใจไปตลอด ขอบคุณสำหรับความรักที่มอบให้ ความทุ่มเท และที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่บ้าน การได้เป็นส่วนหนึ่งของแฟนบอลกลุ่มนี้ คือเกียรติอย่างยิ่ง ไม่มีข้อสงสัยเลย พวกคุณคือแฟนบอลที่ดีที่สุดในโลก นี่คือสายสัมพันธ์ที่แท้จริง ลึกซึ้งและแข็งแกร่ง ที่ยืนยันว่าเราจะไม่มีวันเดินเพียงลำพัง โดยข้อความนี้ถูกโพสต์ไม่นาน หลังจากดิอาซเองก็เพิ่งเขียนข้อความยาวเหยียดถึงแฟนบอล เพื่อขอบคุณที่สนับสนุนเขา ในฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน ริโอเชื่อแรชฟอร์ดเสียเบอร์สิบให้คุนญ่าแน่ ริโอเฟอร์ดินานด์ออกมาเผยว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดอาจต้องเสียเบอร์สิบที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้กับมาเธอุส คุนญ่าแข้งใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งย้ายจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สโดยอดีตปราการหลังทีมปีศาจแดงได้กล่าวเอาไว้ว่า เขารู้จักพรีเมียร์ลีกดี ไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะการซื้อนักเตะจากลีกต่างแดนมันมีความเสี่ยงเสมอ แต่คุนญ่าเล่นในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว เราได้เห็นเขาแล้วและเขาโตมากับการเป็นแฟนบอลแมนยูไนเต็ด ผมได้ยินมาว่าเขาจะได้รับเบอร์สิบ ซึ่งเป็นเบอร์ของแรชฟอร์ด ซึ่งมันจะมีความหมายอย่างไรต่อแรชฟอร์ดนะเหรอ เราก็ต้องดูกันต่อไป มีหลายคำถามเลยแหละที่ต้องหาคำตอบ ยิงไป สิบเจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก สามสิบหก เกมให้วูฟซึ่งไม่ใช่ทีมใหญ่ ก็ถือว่าน่าประทับใจนะ ผมเชื่อว่าแมวมองของแมนยูไนเต็ดเนี่ยรวมถึงโค้ชเอง ก็คงเห็นสิ่งที่เขาทำกับเราในเกมที่เจอกัน ตอนนั้นเขาเล่นเหมือนมีดร้อนหั่นเนยเลยแหละ ยากกว่าที่คิด ลุ้นดีลเวียร์ตซ์ซบหงจะออกหน้าไหน ความพยายามของหงแดงลิเวอร์พูลในการคว้าตัวฟลอเรียน เวียร์ตซ์สตาร์ของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นยังไม่ประสบความสำเร็จหลังจากที่ข้อเสนอสองรอบแรกจากทีมดังเมอร์ซี่ไซด์ถูกปฏิเสธ รายงานข่าวจากคิกเกอร์สื่อดังเมืองเบียร์เผยว่าข้อเสนอรอบสองขอซื้อฟลอเรียน เวียร์ตซ์จากทีมหงแดงถูกปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อย โดยข้อเสนอแรกของลิเวอร์พูลอยู่ที่ แปดสิบสี่ ล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติม สิบสองจุดหก ล้านปอนด์ รวมแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบหกจุดหก ล้านปอนด์ ไม่ได้รับการตอบรับ จากนั้นข้อเสนอรอบที่สอง เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเก้าจุดหก ล้านปอนด์ แต่ก็ยังถูกเลเวอร์คูเซ่นปฏิเสธอีกครั้ง โดยเลเวอร์คูเซ่นยืนกรานว่าจะไม่ปล่อยตัวเวียส เว้นแต่จะได้รับค่าตัวอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านปอนด์ โดยเฟอร์นันโด แคโร ซี อี โอ ของสโมสร เคยกล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเราจะไม่มีวันปล่อยเวียสออกจากทีม ถ้าไม่ได้รับค่าตัวตามที่ประเมินไว้ เพื่อปิดช่องว่างค่าตัวระหว่างสองสโมสร มีรายงานว่าเอลเลียตและควอนซาอาจถูกแนบไว้ในดีล เนื่องจากทั้งสองรายเป็นนักเตะที่เลเวอร์คูเซ่นชื่นชอบ ทางด้านสกายสปอร์ตอังกฤษและฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าว tier หนึ่งชื่อดัง ยังยืนยันว่าเลเวอร์คูเซ่นยังไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอจากทางทีมหงแดง การเจรจายังอยู่ในขั้นตอนหารือกันในเรื่องของโครงสร้าง add-on ถ้าการเจรจาออกมาเป็นบวก และน่าจะบรรลุข้อตกลงกันในอีกไม่กี่วันนับจากนี้